ซึ่งท่านได้ออกมากล่าวขออภัยประชาชนแล้วนั้นกับผมและเพื่อนๆจึงนัดรวมตัวกันเพื่อมอง
พิธีการต่างๆนะครับเดี๋ยวจะได้พูดคุย กับทางด้าน
ทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านไปอยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าเราต้องแสดงพลังให้ฝ่ายที่เคลื่อนไหวจะล้มรัฐบาลได้รับรู้นะครับว่า พวกเรามีพลังเต็มที่พวกเรามากันเยอะมากเยอะกว่าที่คิดมากเลยนะครับแล้วกระจายกันอยู่พี่น้องชาวเสื้อแดงทุกท่าน นะครับ พรรคเพื่อไทยทราบซึ้งดีว่า ในยามวิกฤตมิตรแท้ก็คือคนเสื้อแดง ในยามวิกฤต มิตรแท้คือคนเสื้อแดงเราพร้อมยืนเคียงข้างปกป้องท่านนายกและพรรคเพื่อไทยทุกสถานการณ์ครับ ประชุมหารือกันนะครับวันต่อวันช็อตต่อช็อตเพราะว่าทางกัมพูชาเองเขาก็มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องตลอดเวลาสร้างประเด็นแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามมายุยงปลุกปั่นทำลายรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ยอมใช่ไหมครับ เราไม่ยอมใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่น้องครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ท่านเป็นนักสู้ ท่านเป็นคนเสื้อแดงตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับ ท่านซึมซับการต่อสู้มาพร้อมกับพวกเราคนเสื้อแดงทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เลยครับ เพราะฉะนั้นท่านเป็นของแท้แน่นอนครับพี่น้อง บางคนกล่าวหาว่าท่านเป็นลูกคุณหนู เป็นลูกเศรษฐี นมแนบไม่เอาทานใจไม่สู้ แต่พี่น้องครับ ผมสัมผัสท่านมาปีหนึ่ง ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้ ใจสู้ เป็นคนตรงไปตรงมาคิดอะไรพูดอย่างนั้น ไม่สนับสนุนชินวัตร ให้ครอบครัวชินวัตรให้พรรคเพื่อไทยและให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้
คม ยอมรับไม่ได้ ขณะที่ท่านมีความไว้วางใจเพราะครอบครัวมีความสนิทสนมกันมานานทำให้ท่านโทรศัพท์พูดคุยส่วนตัวคือฐานะ
เสียสละทุกอย่างเวลาที่อยู่กับลูกแทบจะไม่มีแต่ท่านรับภาระหน้าที่แล้วท่านจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดซึ่งตรงนี้ผมเองเชื่อมั่นและพวกสส น่าเสียดายตอนแรกท่านมอบหมายให้รัฐมนตรีชูศักดิ์ศรีนิน อาจารย์ใหญ่ของผมมาเป็นตัวแทนตอนนี้ ส่วนนายใหญ่ตอนแรกบอกว่าจะมามารับพี่น้องเองโดยตัวท่านเองวันนี้ก็มาไม่ได้เพราะต้องไปเข้าประชุมอีกวงหนึ่งโอ้ยช่วงนี้ประชุมปวดหัว พี่น้องครับเราต้องอดทนหน้าที่รับหนังสือรับดอกไม้แทนท่านนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องครับตบมือแทนนะครับ งานตลอด นะครับ ใช้จ่ายเยอะแยะเมื่อก่อนก็ให้ที่เราทำสถานี พี ที วี จำได้ไหม พี ที วี ที่แนะนำที่จะทำทีวี ทำตัวแปลกๆทำตัวกับหลังหัน สุดท้ายท่านต้องการก็ถีบออกจาก ให้พี่สงครามคนกันเองในฐานะที่ปรึกษานายกมาทำหน้าที่แทนท่านนายกเองครับพี่น้องครับ
ถึงเกมการเมืองที่เกิดขึ้นคือเรื่องคลิปหลุดของสมเด็จฮุนเซนและเรื่องต่อเนื่องการชุมนุมประท้วงในบ้านเราในโอกาสนี้เพื่อให้ท่านทราบว่าประชาชนคิดอย่างไร ทางกลุ่มประชาชนที่รักความสงบ ขออนุญาตแสดงความเห็นต่อปัญหาดังกล่าวข้างต้นดังนี้หนึ่งเกมสมเด็จฮุนเซนนั้นเป็นเรื่องที่ต้องตำหนิอย่างยิ่งเพราะการแอบอัดเทปไม่มีใครเขาทำการการอัดเทปควรจะแจ้งขออนุญาตการพูดคุยจึงเป็นกันเองได้มีการถามอย่างรวบรัดว่าอยากให้ไทยทำอย่างไรให้บอกมาเลยเพื่อให้กรณีที่สามารถทำได้ จะทำเพื่อข้อขัดแย้งไม่ได้แปลความหมายว่า จะทำให้ทุกอย่างสองชาติเป็นเรื่องที่ไม่จริงเกิดจากการอคติทั้งทั้งที่คนโกงชาติตัวจริงตามคำพิพากษาให้คืนเขาเขาโดมก็ไม่เห็นคนหน้าแดงกลุ่มนี้ไปทวงคืน การกระทำของกลุ่มที่อ้างว่ารักชาติกลุ่มประชาชนรักความสงบ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรารัก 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 ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกๆกลุ่มเลยนะ
คุณไก่ คุณหงมีแต่มีปีกนะ บินสูงทั้งนั้นเลย ไก่ก็มีปีกหงก็มีปีก นกแก้วก็มีปีกนี่นกแก้ว <laughs> นะแต่ว่าไอ้ ตัวสกปรกสกปรกที่มันมุดไปมุดมาเราไม่เอานะ <laughs> แต่ผมเนี่ยตัวเล็กกว่าเพื่อนมดตะนอย ครับก็ พ่อแม่พี่น้อง ขออภัยท่านนายกองค์อิงเนี่ยมาฝากขออภัยกับพี่น้องเราทุกคน ที่วันนี้ติดภารกิจจริงๆท่านตั้งใจจะมานะครับแต่ว่า ติดภารกิจต้องประชุมแล้วช่วงนี้สถานการณ์ มันไม่ปกติ ท่านมีงานด่วนที่ต้องเข้ามานะครับฉะนั้น ตอนแรกก็มอบหมายอาจารย์ชูศักดิ์นะครับคือท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล ให้ มารับแทนแต่อาจารย์ชูศักดิ์ ตอนเช้ามาแล้วครับต้องรีบไปเพราะถูกตาม ให้ไปประชุมเหมือนกัน นะครับ ก็นี้ กลุ่มนี้จำได้ไว้เลยครับไม่เคยเปลี่ยน จิตใจดีที่เรียวแน่วแน่แน่นอน นะครับ
ผมโอภาสรุ่งพิงค์นะขอประทานอนุญาตนะครับขอให้ท่านดูแลบริษัท เอ โอ ที นะครับหาห้างหุ้นหุ้นตกแล้วเกี่ยวกับบริษัท คิงพาวเวอร์นะครับขอให้ท่านดูแลให้
ก็เดี๋ยวมาให้ได้การปราศัยกันหน่อยแล้วก็ทำพิธีแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปให้เรียบร้อยตรงนู้นจะได้ดูใหญ่โต ในช่วงที่จะไปตั้งแต่พรุ่งนี้ นะครับ ขอหน้าที่ทำการพักนะครับ เชิญข้างหน้านะครับ
วันนี้ เรามาเพื่อสนับสนุน
เราต้องฝ่าฟันและพี่น้องเสื้อแดงเราต้องช่วยกันใช่ไหมครับ
นะ
คุณจบแก้วครับทานชินวัตรที่รักยิ่ง ของกับผมและเพื่อนๆกับผมนายไก่พิ
พูดคุยที่มาเป็นยังไงเรามา สนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจนายกของเรานะครับอย่างไรนะตอนนี้เราก็ต้องคอยติดตามกันนะเวลาสถานการณ์ที่ยุ่งยากขึ้นมาปั๊บทยอยกันมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆนะคุณลุง ครับผม
นะครับนี่ฮะคนหัวใจแดงเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่ผมมาจากต่างจังหวัดเลยนะ
ครับ
ผมมาจากต่างจังหวัดนะครับไปทำนามารถโมบายเราเนี่ยนะเราจะทำความเข้าใจ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ และอย่างน้อยๆจะได้อธิบายให้พี่น้องประชาชนอาจารย์เป้า
ครับ
อาจารย์เป้าพี่จงพี่จิ๋มโอ้ยหลายคนเลย
และคนเก่งนะนำหมู มาแจกนะครับข้าวเหนียวหมูนะครับ
ครับ ครับคือ
ครับ
คนที่เรารักนะพรรคที่เราชอบ สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเรามาทวงโดยเฉพาะป้องกันหนึ่งคะแนนเสียงของเรา
กล่าวว่าม็อบทั้งนั้นมีค่าหัว หัวละพันแต่เรานี่
ผมไม่ผมไม่ว่าผมไม่ว่าเขาหรอก
วันนี้เรามาให้กำลังใจนายกอิงนะคะ เพราะว่านายกของเราโดนกระทำมากมาย เรารับไม่ได้จริงๆกับการที่สื่อไม่ว่าเป็นสื่อหรือเป็นเอ่ออีก
เสือ
อีกผู้หนึ่งอีกพวกหนึ่งอ่ะ
มันน่าจะเป็นเสือ
ช่วยกันเชียร์รัฐบาลของเรานะคะที่ให้บริหาร
บุรีนะนี่โอ้ยมากันเยอะเลยครับไม่ได้กันนานยังสวยยังหล่อกันเหมือนเดิมทุกคน